นิทาน ในป่ามอสสีทอง มีอาณาจักรลับเล็กจิ๋วที่ชื่อว่า Tiny Grove ที่ซึ่งคนจิ๋วอาศัยอยู่ ท่ามกลางพืชพันธุ์สูงเสียดฟ้าเหมือนต้นไม้ยักษ์ เรื่องราวเริ่มต้นในเช้าวันแรกของฤดูเก็บเกี่ยว ชาวบ้านคนจิ๋วรวมพลังกันขุดดิน เพื่อเตรียมปลูกผลึกพืชเรืองแสง ซึ่งเป็นอาหารหลักของพวกเขา แรงงานทุกคนต่างภูมิใจที่ได้ร่วมสร้างอนาคตของหมู่บ้าน
เมื่อทำงานเสร็จ ชาวบ้านมารวมตัวกันรอบกองฟาง เพื่อตากผลึกพืชเรืองแสงให้แห้ง ก่อนเก็บเข้าคลัง เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้พูดคุย หัวเราะ และแบ่งปันเรื่องราวกัน
ป้าป่าช่างไม้กำลังก่อสร้างสะพานจิ๋วที่พาดผ่านลำธารหยดน้ำเพื่อให้เด็กๆ ข้ามไปยังสวนดอกแสงดาวได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น กลางป่ามอส เด็กๆ คนจิ๋วเล่นซ่อนหาอย่างสนุกสนาน พุ่มมอสขนาดใหญ่ทำให้ทุกซอกมุมกลายเป็นที่ซ่อนสุดลับ
เมื่อคืนมาเยือน ทั้งหมู่บ้านเปล่งแสงจากผลึกพืชที่เก็บเกี่ยวในตอนกลางวัน แสงจิ๋วระยิบระยับทำให้ป่ามอสดูราวกับดินแดนเวทมนต์
และนี่คือชีวิตประจำวันของชาว Tiny Grove อาณาจักรคนจิ๋วที่ซ่อนอยู่ในป่ามอส พวกเขาสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าตัวเราจะเล็กเพียงใด การร่วมมือกันทำสิ่งเล็กๆ ทุกวัน สามารถสร้างโลกที่งดงามได้เสมอ